สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่กูแก้วเนาะค่ะ เพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามแนวทางเลขธูปของปู่กูแก้วเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ของปู่กับเขา083เนาะค่ะ ค่ะกับเขา83เนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันอีกเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่หมูสิข้าพาเขาไปเบิ่งเนาะค่ะว่า ปู่จุดธูปได้ตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าไปเบิ่งน้ำกันเลยค่ะ ค่ะ เลขธูปของปู่เนาะค่ะ อู้386ค่ะ หรือว่า683เนาะค่ะเนาะ ค่ะ งวดที่แล้วนี่เนาะค่ะ038เนาะค่ะ อันนี้งวดที่แล้วเนาะค่ะ อันนี้เพิ่งจุดเนาะค่ะ จุดวังวันพระน่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรอยู่สู่คนอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
เป็นจังได
<laughs>
กลับมาเบิ่งเลขธูปบ่
แมนครับปู่
เลขธูปก็นั่นแหละจุดมือวันที่20
ขึ้นวันพระ
ศีลเนาะขึ้นวันพระ
วันศีล ครับปู่
ค่ะ
386นี่
386
แม่น
ครับจังว่าพา FC แฟนคลับทั้งช่องนี่แหละครับปู่แต่มีถามเขามาหลายว่า
เออ
อย่าลืมเด้อเลขธูปปู่ครับ
มันก็เลขธูปก็บังเอิญมันซ่อนมาแบบนี้เนาะมันก็อยากลองของเก่ามันเป็นจังไดก็จะว่า
ครับ ครับปู่
ดูว่าคิดว่าอันนั้น เลขธูปก็คือจังซั่นแหละเนาะเลขอันนั้นก็ให้ไปจังซั่นมันสิซื้อบ่ได้หรอกคือเลขอันคำนวณทางก็ได้
ครับ ครับ โอ้ ครับปู่
อันนี้ก็เลขธูปนี่คิดว่ามันบ่พลาดแล้วแหล้วนี่นะคิดว่า
ครับ นี่เนาะปู่เนาะครับท่านผู้ชม
ซื้อแต่สองคู่นี่ก็ได้นี่
ครับ3886นี่บ่ปู่
แม่นมันเคยเป็นจังซี่
โอ้ ครับผม
หกเจ็ดเทื่อเลยเลขธูปมันมีแต่ไล่ลงไปจังซี่นะ
เลขธูปเนาะครับ
เออ มันบ่ย้อนขึ้นจักเทื่อ
ครับผม
บ่ฝันบ่ค่ะ
มันบ่ฝันนะฝันอยู่ก็ฝันแบบว่าคนตุ่มคนหุ่มคืออันชุด
อ่าปู่ คืองวด
83เมื่อกี้นี่
คืองวดที่แล้วเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
คิดว่าโยมถือไปสั่งไว้แล้ว
ครับ
อยู่แล้วได้แล้วล่ะว่าซั่นยืนอยู่กลางหมู่
ครับปู่
ว่าซั่น
โอ้
คือเขาโยนไปสั่งให้กันแล้ว ฮับกับเรากำไว้อยู่นะคนเราอ้อมเล่าอยู่ว่าซั่น
ครับ
ได้แล้วได้แล้วว่าซั่นอยู่แล้วว่าซั่น
ครับปู่
มันเป็นจังซั่นเลย
อืม
ปูแล้วว่า
เลขจุดธูปปู่จุดมื้อใดค่ะ
จุดมือวันที่20ละ
วันที่20วันพระเนาะค่ะเนาะ
วันพระ8ค่ำ
วันพระ
ครับปู่
8ค่ำ
อืม
นี่ครับท่านผู้ชม
จุดครับจุดยังไปเศร้าพี่ละบ่ได้จุดยังแรกดอก
ค่ะ
ยังเศร้ามื้อวันศีลนั่นล่ะ
ครับ โอ้
แต่ว่าเลขจุดธูปปู่นี่ เข้ามาจากงวดแล้วค่ะ
พลาดงวดเดียว
พลาดงวดเดียว
โอ้ยเขาเว้าพื้นเนาะมันมาแต่07ผู้ใด
ครับ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
07แล้วมา03
ครับปู่
03แล้วมาสู่18
ครับ
นับกันหน่อย
18แล้วยังมา 12 12 แล้วมา
ค่ะ
02
ครับปู่
เออ
โอ้
02 แล้วข้ามงวดหนึ่งบ่ฮืออันนั้นน่ะ
ครับ
ฮอด 664 เห็นบ่
แม่นแม่น
ครับปู่
เอาออก 94
มันออก 94
เออ
แต่ว่ามันกลับหัวเนาะ
แล้วงวดมาก็ 355 หั่นเด้ซะ โอ้ 533 หั่นนี่ ก็ออก 53 หั่นเด้ซะ
ครับ
โอ้ ค่ะ
ก็มาออก 3
เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ
แล้วก็มานี่ 83 เมื่อกี้นี้
83 เนาะปู่เนาะ
เออ บาดนี้สิ 38 เท่านั้นละบาดนี้
89 งวดซ้อนล่ะเด้นี่
ค่ะ
เออ
แต่จุดธูปมานี่เนาะค่ะเนาะ
แต่จุดธูปตั้งแต่ขึ้นนั้นพุ่นมา
ครับปู่
เฮ็ดประตู
ขึ้นตัวนั้นแล้วออก 83
อ๋อ
ครับ
งวดที่สองมาออก 38 ที่ปู่อันนั้นกาคนเดียวนะ
ค่ะปู่
มาโอ้ เขาเจ้าเนี่ยท่วงว่ามันสิออกอีกบ่ ออกแล้วกาวงกลมตัวเดียว 38 ปู่สิสุดๆ อะ มันก็ออกติดกันแบบนี้แหละ
ครับปู่
ค่ะ
ปู่เคยจุดธูปบ่
ใช่
เคยจุดธูปบ่ หรือว่าเฮ็ดจุดธูปมาตลอด
จุดธูปเลย
อยู่นี่ไหมคะ
หวยอยากได้หวยยังจุดดิ
แม่นบ่
เออ
ครับ
แต่ก่อนนี่บ่ทันได้มีหวยให้แม่นบ่
บ่
บัดนี้พ่อพหัสพ่อเนี่ยก็จะเขามาจังมาจุดธูปจังมาเปิด แต่เพิ่นยังให้
เออ ยังจุดขอละลาก็ได้ทีแรกกัน
ครับ
ตัวก่อนขอละลาก็ได้เด้
เนี่ย
เจ้าบวชใหม่มาแม่นี่บอกรุ่นนี่ มานอนคืนเดียวคืนสองก็แม่น เออ
อ๋อ ขอละลาคือ
ขอละลา ขอฮ้องไปซื่อๆ นี่แหละ
ค่ะ
เพิ่นมาให้จังได๋บัดนี้คะจังซั่น
ฮะ ก็มาบอกอย่างนี้นี่แหละ
ค่ะ
เออ
โอ้
บอกเป็นตนเป็นตัวอย่างนี้นี่เด้
ครับปู่
เนาะค่ะเนาะ
บ่ได้แปลปู่คำว่าฝันแปลฝันหยังปู่บ่แปลจักเทื่อ
ค่ะ
คำเป็นตัวบอกเป็นตัวแล้วแม่น
ฝันเป็นตัวบอกเป็นตัว
เออ
แล้วก็
แต่ว่าก็ฝันดีปู่ว่า
เออ ฝันดี
ครับ โอ้ ญาติโยมมาตุ้มมาโฮมคือเก่าบ่ปู่
เออ แม่น
ครับ
แต่ก่อนมันบ่ทันได้ถมนี่ มันรถอยู่นำหมู่นี่เนาะ
ปู่คือว่าสิวางเสาเอกเสาโทมื้อใดค่ะ
ฮะ วางเสาเอกเสาโทอัน
ค่ะ แจ้ง
วันที่ 29
29
ค่ะ
แม่น
ครับปู่
เพราะเดือน 10 ออกมา 3 ค่ำ
โอ้
ค่ะ
ครับ
ประมาณ 9 โมง 9 นาที
ครับ
ครับ
บอกไอ้เพิ่น
ครับ
บอกเอฟซี เอฟซีก็บอกญาติโยมว่าไปสิมาหานำก็ได้ว่า
ครับ ครับผม
เอาว่าสิมาจับสายสายสิญจน์ยกเสาเอกเสาโทนำก็
ครับปู่
ดีคือกันนั่นล่ะ
ครับผม
เออ บอกเพิ่นไว้
29 นะ
เออ 29
เชิญได้
อยู่ใกล้เนาะครับเนาะ
ครับ
เดือน 10 ออกมา 3 ค่ำมัน
ครับ อ๋อ นี่ท่านผู้ชม เลขธูปปู่นะครับเนาะ ครับ กับชุดที่ปู่ให้ไว้นะครับ เป็นชุด
เนี่ยแหละ
ที่ปู่ให้ไว้
นี่เลขคำนวณ
เลขคำนวณนะปู่เนาะ
แม่น อันตัวนี้ฮะ
ครับ
ไปตรงกันเนาะปู่เนาะครับ
เลขคำนวณอันนี้
ครับปู่
เลขคำนวณ เลขรายวัน เลขดวงดาว
ปู่
แต่ว่าไม่ ตัวนี้ยังอยากหลายหางตัวนี้แล้ว เอาเน้นเอาสองหางรู้แล้วนี่
ปู่ 472 372 นี่
<laughs>
ดังคักครับผม
เออ ดังครับ มันก็ออกบน อันนี้ปู่ว่ามันสิเป็นล่างหลาย
ไอ้ธูปนี่บ่ปู่
ธูป
ครับ
ค่ะ
มันเป็นบนเมื่อกี้แล้วบนซับล่าง
นี่ครับ
ล่างซับบนเด้
ชุดคำนวณปู่นี่ครับ
ออก 10 ออก 12 แล้วมาออก 02 หั่น ล่าง 02 ก็ได้
ครับ แม่นบ่
ค่ะปู่
12 เป็นบนเด้
โอ้
มันเป็นจังซั่น
ครับ
เออ 53 เป็นละ อันนั่นเป็นล้างบาทนี่
ครับ
ครับ
ว่า83 เป็นบนบาทนี่เนี่ย
อืม ครับ
อืม
กรณีมันเป็นแบบนี้
ครับ
บาทนี้ปูว่ามันสิเป็นล้างนั่นแหละคิดว่าในใจ
อืม
ตัวใดปู่
นะ
เน้นๆตัวใดครับ
ครับ
เฮ้ยนี่แหละสองคู่นี่แหละนี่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 
เอาปากกามา
อืม
ครับ
สีมา
นี่สองคู่
ปูเน้นให้ครับท่านผู้ชมครับ
ปูมีพริกแล้วก็แล้วกันล่ะนะ
ครับ
ค่ะปู่
แต่ปู
เน้นนี่เนาะปูเนาะ
ห้อยมักตัวนี้ซ้ำนี่นี่นี่เออ
นี่บ่
เอานี่ครับ
อืมตัวกลับ
ตัว 38
ท่านผู้ชม
นี่ว่าปู่
นี่แหละ
เดือนนี่ครับ
ตัวเก่าเลยค่ะ
เลข
เดือนสกาวเพิ่น ย้ำให้ชัดๆท่านผู้ชมพี่น้อง
แต่ว่าสองคู่มันก็ทอๆกันนั่นแหละ
ครับ
ครับ
เอาตัวนี้เดียวเดียวเนาะ
ทำงบน้อยแล้วสองตัวนี่
เดี๋ยว
โดด
มักบ่มักน้ำปู
ตัวนี้กับตัวนี้เท่านั้น
นี่ปู่ว่า 86ความดีเดือน
38
เฮ้ย
สกาว
จัดหนัก
เนาะ
จันทร์
ปู่บอกกัน
ค่ะ
ทุ่ม
ไว้เนี่ย
ทุ่ม
ฮะ
นี่
กันไว้นี่
86 กับแม่น
เอากันคนละสีดีกว่าสีนี้มันเขียว
การของเราสี
FC สีงง
อ่า ครับ
สองคู่หนึ่งก็ซื้อได้เบิดอยู่ดอก
อ๋อ
อ่าครับเมื่อ
เพราะว่า
บ่กลับอีก
บ่ มักจังไหนได้เลขกับปูครูบาอาจารย์เพิ่นมากันเพิ่น
มีแต่คู่
อ่า
ก็ให้836เนาะ
อืม
บ่มักจังไหนก็สิ
อืม
เขาก็เป็นเลขแม่เดือน
จัดอยู่
ค่ะ
สกาวนะคะ
เข้ากับเลข
86ก็ตรงกับ
โอ้
เลขมันงามขนาดเลยนี่
ปู 40
ครับ
เข้ากัน
เข้ากัน
86ก็งามเลข
อ่า
แต่ว่างวดนี้ฟันธงเลย3 มาแน่นอน
ฮะ โดนละเด้อบ่ได้ออก 86
สามมา
เขาว่า
กันเด้
แน่นอน
แมนแมน
อืม
เอา
1,000,000%เลย
เอา
ครับ
เอา
เพราะว่าข่อยฝันแน่
FC ครับ
อืม
นาน
งวดก่อนก็ฝันดีงวดนี้ก็ฝันใน3
อืม
ครับเดือนสกาวเพิ่นฟัน
เอาเดี๋ยวจะ
จักสิ3 หยัง
สามแจ็คสิสามยังท่านได้ฟัน
ค่ะ สามยังสิ
เลยนะฝันเข้าเต็มๆเนาะ
ครับ เอา
อืม
583เนาะ
ครับปู
แต่ว่าปูแก้วเขาเนี่ยเด็ดสุดแล้ว
ค่ะ
ก็ได้เริ่มลงมือ
แม่นแม่นเริ่มลงมือแล้ว
เนาะปูเนาะ ครับเอา
โยมเอ้ยเป็นจังไดก็อย่าถิ่มปูเด้อ
อ้าว ค่ะ
ครับเอาหอระฆังเก่าลงแล้วก็ขุดหลุมแล้วเนาะปูนี่เนาะ
แม่นแม่นล่ะ
ครับกำลังสร้างก็เริ่มมาทำงานแล้วครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ทางเพิ่นก็ว่า โทรมากับพวก FC ก็ว่าเอารถปูสิช่วยเต็มที่ดอกก็
ครับ อ่าครับผม
คอยข้านไปนี่ล่ะข้านสิหาพอเดือเดียวมันบ่พอดอก
ครับ อ่า
ก็มีพอได้ลงได้ผู้ดี
ครับ
จับจุผู้ดี
อ่า นี่ครับผม ชุดคำนวณปูนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาเกือบแตกสามตัว
เฮ้ยผมเก็บแล้ว
แตกแตกนั่นแหล้ว
แตกพร้อมอ๋อที่โอ้แตกสาม
เต็มเนาะ ปูถือ
แตก
ตัว
3 โต4
พร้อม
ครับ
บน
583
ค่ะ
ท่านผู้ชม นี่ครับ
อันเฮาเขียนปล่อยเฮาบ่เขียนซั่นบ่ได้เอาหลายคู่นะ
สองหาง
ครับ
ครับปู
ธรรมดาหลักร้อยของข่อยมันสิจับใส่ 3คู่4คู่
โอ้ครับ
ให้ FC ไปมันบ่จับหลายปานนั้น
ครับผม
ค่ะปู่
อืม
ก็ติดอยู่เสาละ4นั่นก็เข้า
พัดเขามาเป็น10งวดเนาะ10
แม่ใด
แมน
งวดซ้อนถือว่า
ก็เข้า3 โต3โตเพิ่นแล้วแม่ใดก็ได้
เลขทูปปูเนี่ยก็ถือว่าแม่นเด้อครับพี่น้อง
ว้ายมันแม่นอยู่
เนาะ
ครับ
เด้
หายากเด้
หายาก
สำหรับคนที่จุดธูปแบบ
ว้ายหายากเลยเนาะ
ครับ
เลขเขาจังซี่เนาะค่ะเนาะ
ห้องได้เพราะปานหยังแหมเพราะ
ค่ะ
ปานแต้มเอาเมื่อกี้นี่ก็ได้เนาะ
ครับ
คำบอก53บ่ได้เฮ็ดหอลังครั้งนี่ว่าโอ้คำบ่ออก83มันว่า
ค่ะ
ครับปู
แล้วเลยว่า
อืม
เงินบ่มีเงิน 2-3 หมื่นนึงเด้ก็นี่ว่า
ครับปู
อืม
ค่ะ
83นี่ได้ทำแล้วได้เฮ็ดแล้ว
ครับ
ค่ะปู่
ออกมาก็83ได้แท้เนาะ
ครับปู
อืม
ค่ะ
ซ้ำห้องเอาก็จะว่า
ครับ
บ่แม่นนั่นน่ะเด้
ค่ะ
อ่านี่ครับ
อันนี้ก็คือกันนั่นแหล้วเนี่ยลองบ่แม่ผู้โบ้เลยนี่นะ
<laughs> ครับ นี่ครับ
สองคู่นี่
แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชม
อืม
ครับ
เอาเลขที่บัญชีนะคะ
เอา ไอทีมงานอึ่งๆเราบ่
ลงมือเลยเด้
ลาง
อสวยมาเด้
ครับ
แล้ว
ท่านผู้ชมนี่แหละครับผม
อจังไดก็ได้
ค่ะ
ครับบัญชีปูนะครับเนาะ ครับ
ว่าสิจ่าย3งวดนะ3งวดมันแล้ว
ค่ะ
ครับปู
งวดละ200,000
โอ้
200,000ไป
มันห้าเพิ่นบ่ได้เห็นหุงอันเตอร์ไซด์เพิ่นเนี่ย
ครับ <laughs> ครับ
เนี่ย 02005113743 ธกสนะคะ พระบัวลากัตตะปุญโญ สาขาอำเภอกู่แก้วนะคะ เลขที่บัญชี ใครอยากร่วมสร้างหอระฆังก็โอนที่บัญชีปู่ได้เลยนะคะเนาะส่วนเลขธูป
ครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่เคยหลุดเคยพลาด
ครับ
สักครั้งเพราะว่าตั้งแต่จุดธูปมาก็ว่าที่นี่เด็ดที่สุดแล้ว เพราะว่าอะไร
อ่า
ที่นี่ครับ
ที่อื่นก็จุดไปแต่ว่าก็ไม่ถูกดิ
ครับ
ครับ
เนาะ
แม่นค่ะ
อ่า
ไม่เคยจุดว่านี่เนาะ
อันนี้เพราะว่า จุด
ครับ
ห้องนวดมันจุดรถนะจุดมันก็มาอยู่มันมีแต่พลาดแต่เดียว
ครับปู ครับ
นั่นแหละ
งวดนี้ห้องใส่เด้อปูว่าเป็นบ่เกาะเอียงเกาะ
โอ้ย
ห้องบอก
ไว้งวดเมื่อกี้หันห้องใส่สุนี้ก็คือกัน
ค่ะ สิห้องใส่เลย
ก็หมุนเอาบ่ว่าดอกอันนั้นแล้วแต่ไผมัน
ครับ แต่ว่ากระเด็ด ชุดคำนวณปูนี่กระเด็ดนี่เนี่ย
จุดคำนวณนะฮะ
แม่นบ่ค่ะ
จะหาได้บ่เท่านั้นแหละเนี่ย
เฮ้ยอันดังนี่เบิดแล้วตอนนี้ฮะ
จุดคำนวณนี่มันหาได้ก็
อ่า แคป แคปหน้าจอท่านผู้ชม
เด้
สิริมงคล
อ
ค่ะ
นะคะเนาะ
สวยปูเนี่ยเขามีโชคมีลาภก็
ครับ
ค่ะ
ต้องถูกแล้วละเพิ่นต้องให้แล้วละเพิ่น
ค่ะ
<laughs> ครับปู
จะสร้างจะสา
ค่ะ
ครับ
ก็อยากให้ มันถูกเลยจะให้ FC ถูกให้โชคให้มาแน่ขอก็ได้เนาะเพราะเพิ่นมีประจบปัจจัยส่งมาช่วยสร้างคนละบาท2
ครับปู ครับ
บาทก็ได้ก็ขอตาม นี่แหละตามอากาศไปนี่แหละเฮ็ดจ
ครับปูสา
ค่ะ
ริงทำ
ธุ
สาธุ
จริงเนาะ
ครับปู
ค่ะปู่
เฮาก็ได้เนาะ
นะคะเนาะ
ครับผม
บ่แม่น
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาว่าเฮ็ดก็ร่วมมือรวดนะเขาว่านี่ก็ได้ก็
สาธุค่ะ
ผู้นี้เก้า
ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ
เพราะว่า
แนวทางของปู่กูแก้วเนาะค่ะ เลขธูปของปู่กับแม่นคือกันเนาะค่ะ
เอาไปหลายเอาดนไปหลายว่าอันนั้นก็นี่แล้วนี่ก็จะ
ค่ะ อันเลขคำนวณของปู่เนาะค่ะ เลข
เขาบ่ลงมัน
ธูปกับเลขคำนวณเนาะค่ะท่านผู้ชมตรงกันที่
ที่บ่มีเงินเดือนนั่นแหละ มันลงไปค่อยไป
6886เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ
เพราะเขาได้งวดนึงแล้วว่าง่ายไป
ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะปู่ก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะ
ได้งวดนึงสั้นนึงละ เงินหันว่าเราเว่าก็สิลงหัน
สำหรับตัวเลขนั้นจะเข้าจะหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะ
งวดสองนี่ครับโบช่วยมากก็แล้วแหละ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน
งวดนึง200,000 ได้แล้ว
โชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะ
แสน
พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ